สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหุ้นรอบโลกครับผม นะครับ แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ นะครับ 14 มีนาคม 2567 ครับผม ก็ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราช ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อ จงมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยครับผมมาดูสรุปผลตัวเลขกันเลยครับ วันที่ 13 วันที่ 14 นะครับผม หุ้นรอบโลกนะครับผมวันที่ 14 มีนาคม 2567 นะครับผม นิกเกอิเช้าครับผลที่ออก 52275 เข้าลูดล่าง 7 ครับผม จีนบ่ายผลที่ออก 01188 ครับผม หลุดนะครับผม เรามีเบิ้ล 66 นะครับแต่ออกเบิ้ล 11 กับ 88 <laughs> ห้างเส็งเช้าครับผมผลที่ออก 44467 เข้าลูด 7 ล่างครับผม นิกเกอิบ่ายผลที่ออก 73841 เข้าลูด 1 ล่างครับ จีนบ่ายผลที่ออก 54257 เข้าที่ลูด 2 บนครับ ไต้หวันผลที่ออก 79241 เข้าที่ 9 บนครับ เข้าที่ลูด 9 บนนะครับ เกาหลีครับผมผลที่ออก 77910 เข้าที่รูด 1 ล่างเข้าที่รูด 0 ล่างเข้าที่ตัวเจาะ 10 ล่างครับผมดีใจด้วยครับผม ฟาด 3 เด้งไปเลยครับ ห้างเสงครับผมผลที่ออก 16645 ครับผมเข้ารูด 6 บนครับเข้ารูดล่าง 5 ครับผม เด้งๆไปอีกแล้วดีใจด้วยนะครับผม ลาวสตาร์ครับผมผลที่ออก 60689 เข้าที่รูด 9 ล่างเข้าที่รูด 8 ล่าง เข้าตัวเจาะ 89 นะครับผมฟาดเด้งๆไป 3 เด้งอีกแล้วครับผมดีใจด้วยครับผม สิงคโปร์ผลที่ออก 64068 นะครับผมเข้าล่างเข้ารูดล่าง 6 ครับผมดีใจด้วยครับ นะครับ หุ้นยังเข้าดีอยู่นะครับผมตามต่อครับผม วันที่ 15 มีนาคม 2567 ครับผม นะครับ ก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม ดูเป็นแนวทางนะครับผม ถ้ามั่นใจแล้วค่อยตามนะครับ ค่อยซื้อนะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย รวย รวยครับผม สวัสดีครับ